สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เอฟ ดี แทรคเตอร์ สุรินทร์ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่มานำเสนอหนึ่งคันครับผม เป็นรุ่น L สี่ห้าศูนย์แปด ดี ที ครับผม สี่สิบห้า แรงม้าของคูโบต้าครับ เป็นรถสภาพเดิมๆครับผม เครื่องเกียร์ท้ายดีครับ ระบบไฮดรอลิกดี ขับโฟทำงานได้ปกตินะครับผม คันนี้รถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ ผานหลังเป็นผานห้านะครับผม ก็จะมีซีล พี ที โอ นะครับ ที่รั่ว อันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ครับผม ยางหลังดอกสูงๆเลยครับ ยางหน้าดอกเอ่อสภาพพอใช้ครับผม หลังคาสวยครับ เครื่องดีไม่มีไอเลยครับผม รถคันนี้ไม่ทำงานอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย ชั่วโมงครับ เกจความร้อนเกจน้ำมันขึ้นปกตินะครับผม สภาพรถเดิมๆเลยครับ เครื่องเกียร์ท้ายดีครับผม อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ มีใบดันดินหน้าครับผม แล้วก็ผานห้าครับ ผานห้าใบยี่สิบสองครับผม คันนี้ผมเสนอราคาขายอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาท ท่านใดสนใจนะครับผม ศูนย์เก้าสาม เจ็ดสองเจ็ด แปดหกแปดหก ครับ ศูนย์เก้าสาม เจ็ดสองเจ็ด แปดหกแปดหก ครับผม รถอยู่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก่อนเดินทางโทรมาสอบถามได้นะครับผม L สี่ห้าศูนย์แปด ดี ที ครับ สี่สิบห้า แรงม้า เอกสารเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ ใครหาอยู่ครับ สภาพนี้ราคาเบาๆครับผม สภาพนี้ราคาเบาๆครับ ก็มีซีลคอตั้งรั่วนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เปลี่ยนให้ครับผมกับซีลอ่า พี ที โอ ครับ รถอยู่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผม เบอร์โทรครับ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง เจ็ด แปด หก แปด หก ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง เจ็ด แปด หก แปด หก ครับผม สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทครับ L สี่ ห้า ศูนย์ แปด ดี ที อุปกรณ์สองชิ้นครับผม วันนี้สวัสดีครับ